คุณฝนได้สี่แต้มเริ่มเดินได้เลยนะครับ
ค่ะ กินขนมโกสามชิ้น ต้องกินขนมโกสามชิ้นแล้วเนี่ยฉันนี่มันดวงซวยจริงๆเลย
คุณฝนต้องทานขนมโกให้หมดทั้งสามชิ้นถึงจะเล่นตาต่อไปได้นะครับ คุณหยกโยนต่อได้เลยครับ
ค่ะ
ดูไว้นะจ๊ะหนู
คุณหยกได้สามแต้มเริ่มเดินได้เลยนะครับ
ค่ะ ตายดื่มน้ำอัดลมสามขวดไม่ต่างกันหรอกจ้ะ
นี่ครับน้ำอัดลมสามขวด คุณหยกก็ต้องทานให้หมดเหมือนกันนะครับถึงจะเล่นต่อได้
ค่ะผู้จัดการ
เชิญคุณวาต่อได้เลยครับ
ค่ะผู้จัดการ ห้า
ไหนดูสิแกจะได้กินอะไร รับเงินห้าพัน
นี่ครับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
ฉันกินหมดแล้วค่ะผู้จัดการ
เก่งมากครับเล่นต่อได้เลยครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้ผมขอทวนกติกาอีกสักรอบนะครับทุกคนจะต้องเดินไปถึงเส้นชัยโดยที่ไม่ออกจากเส้นและถ้าใครเผลอออกจากเส้นจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ
ค่ะผู้จัดการ
ค่ะผู้จัดการ
สอง มีบันไดด้วย บันไดพาไปใกล้เส้นชัยขนาดนี้ ยังไงคนชนะก็ต้องเป็นฉันแล้วล่ะ
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ
แกพูดอะไรของแก
เดี๋ยวก็รู้
คุณฝนเดินได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ๊ย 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 เธอยิ้มอะไรอะหยก
ก็ยิ้มให้เธอนั่นแหละ เป็นอะไรหรอ เห็นกบหรือไง รีบกระโดดลงไปจับเชียว
นี่อย่าบอกนะว่าเธอแกล้งฉันนะหยก
เปล่า แกล้งเกิ้งอะไร เธอนั่นแหละล้มของเธอเอง
เอาละครับเอาละครับในเมื่อคุณฝนหลุดออกมาจากเส้นแบบนี้ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ
เออแต่ว่า
มาตรงมาแต่อะไร มันก็เห็นกันอยู่ชัดๆว่าเธอลื่นออกไปจากเส้น
ต่อไปตาคุณหยกนะครับ
ค่ะ สามแต้ม เธอเองก็เหมือนกันนะ อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆ อุ๊ย มีบันไดด้วย ใกล้เส้นชัยเลย
ต่อไปตามคุณวานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณวาใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ